สวัสดีครับมื้อนี้ครูลูนลุยสวนนะครับพามาเบิงบ้านโมเดิร์นนะครับบ้านโมเดิร์น เดี๋ยวมานอนเฝ้าเล็กนะครับนี่ตรงนี้ บ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับก็มีทั้งหมด สิบแปด เสานะครับที่เป็นเสาปูนนะครับแล้วก็มีเสาระเบียงอีกที่เป็นเสาเหล็กสี่คูณสี่ สามต้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีหลังจากที่ยกเสาเอกเสาโทเมื่อเดือนมกราคมนะครับ เนิ่นนานผ่านมาตั้งสามเดือนเศษๆนะครับ เนื่องจากว่าไปขอใช้หม้อพิเศษนะครับหม้อพิเศษที่ไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้ล่าช้าตรงที่ว่าต้องไปรอรอกว่าจะได้หม้อสิบห้าแอมป์นะครับ ใช้เวลานานเป็นเดือนนะครับเพราะว่าเสาไฟ กับที่สร้างบ้านตรงนี้ก็ห่างกันประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าเสาที่เดินมาตรงหน้าบ้านหลังนี้ที่ติดถนนนั้นก็จะเป็นสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็เดินเข้ามาข้างในอีกก็ประมาณร้อย เมตรเศษๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ หม้อแอมป์สิบห้าแอมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนายช่างเอ็นนะครับกำลัง ชี้แจงนะครับว่าตรงนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นดั้งนะครับดั้งเมตรห้าสิบนะครับใส่ดั้งขึ้นด้านหน้าสุดตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นเมตรห้าสิบหลังสุดนั้น รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบเซนเนาะช่าง ครับข้างบนก็จะเป็นช่างตีนะครับ ช่างตีช่างพานนะครับนายช่างสามท่านนะครับก็ ระดับความสามารถก็ ผลงานเยอะแยะนะครับที่บ้านน้องแคนะครับตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ สามารถติดต่อไป เป็น ผู้รับเหมาก่อสร้างได้นะครับ ครับตรงนี้ผมก็ได้ซื้อเหล็กนะครับซื้อเหล็ก บริหารจัดการซื้อเหล็กมาให้ช่างนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ บริหารจัดการเองนะครับส่วนค่าช่างนั้นก็อยู่ใน หลัก ห้าหมื่น นะครับตรงนี้ก็เป็นดั้งนะสูงเมตรห้าสิบนะครับ ครับด้านหลังสุดก็จะเป็นยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ ติดดั้งต่อไปก็จะใส่จันทันนะครับ จันทันนั้นก็เป็นเหล็ก สาม สามคูณ หนึ่งนิ้วนะครับน่าจะเป็นสาม สามคูณหนึ่งนิ้วเนาะ สามหนึ่ง สามคูณหนึ่ง ภาษาช่าง ตัวนี้ก็ติดดั้ง ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวัด เสา ตรงกลางเพื่อ ใส่ วัดถักเหล็กนะครับด้านหน้า ให้แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็แดดจัดมากนะครับแดดจัด เพราะว่าฝนก็จะมาแล้วนะครับบรรยากาศ ร้อนแล้วก็ อบอ้าวมากนะครับ บรรยากาศท้องฟ้ามีเมฆห่างๆนะครับ ตอนนี้นายช่างกำลังนายช่างพานนะครับตอนนี้ ติด จันทัน ด้านหลังสุดนะครับดั้งยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ติดจันทันนี้ก็จะประมาณห่างอยู่ประมาณร้อย ร้อยเซนติเมตรกับอีกสิบเอ็ดเซนนะครับร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ เลขหนึ่งสามตัวนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จันทันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่จันทันเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการ ใส่แปรนะครับ แปรนี้ก็อยู่ประมาณใช้เหล็กประมาณสองคูณหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้เหล็ก ตัว วี ซี แพ็ค ไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะครับผมเปลี่ยน ผมเอาตัวสองคูณหนึ่งนะครับเหล็ก เหล็กกล่องกัมมันไนสองคูณหนึ่งนะครับ มาทำแปรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะแข็งแรงนะครับน่าจะแข็งแรงจริงๆแล้วน้ำหนักของ อะลูซิ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพื่อความแข็งแรงแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบ ตรงด้านล่างนี้ก็ได้โอกาสนะครับแมคโครมาทำงานด้านหลังนะครับผมที่เพิ่มเติม นะครับก็เลยให้แมคโครนั้นขุดหลุมส้วมให้นะครับ <laughs> เพื่อจะทำห้องน้ำ ในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับที่ถมพื้นที่เพิ่ม ก็จะประมาณสองงานนะครับน่าจะประมาณสองงานนะครับเพิ่ม พื้นที่ด้านหลังนะครับ ส่วนหลุมด้านข้างก็จะมีอีกหลุมหนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำตรงกลางนะครับระหว่างห้องนอนสองห้องนอนที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงด้านโน้นนะครับก็จะเป็นหลุม ให้แมคโครช่วยขุดให้นะครับ เจ้าของแมคโครก็ใจดีนะครับมาทำงานตรงนี้ก็รับเหมาถมที่ สามหมื่น เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ขอให้ ช่วยขุดหลุมให้ด้วยก็พูดง่ายนะครับเท่าแก่พูดง่าย ครับตอนนี้ช่างก็ อยู่ในระหว่างการ เชื่อมจันทันนะครับ ครับจันทันตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กสามคูณหนึ่งนะครับห่างกันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งจันทันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับงานต่อไปก็จะเป็นติดแปรนะครับเหล็กสองคูณหนึ่งนะครับเหล็กสองคูณหนึ่ง แปรก็สั่งซื้อมาก็ ประมาณ ยี่สิบห้าเส้นก่อนนะครับตอนนี้ก็ประมาณเส้นละ สองร้อยหกสิบ หกสิบสองบาทนะครับมิลสองนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะ ราคาไม่เท่ากันนะครับเสร็จแล้วก็มาต่อนะครับต่อสองเส้นนะครับ สองเส้นเป็นหนึ่งเส้นนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็ได้ทำการต่อเรียบร้อยนะครับก็ เก็บสีนะครับตรงรอยเชื่อมนะครับ โดยสเปรย์สีสีบรอนซ์นะครับเก็บ กันสนิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นช่างก็จะได้เอาขึ้นไปวางแปบน หลังคานะครับ แปนี้ก็จะใส่ห่างกันประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับไม่ ไม่ห่างมากนะครับหกสิบเซนติเมตร พอดีก้าวขานะครับพอดีก้าวขาเดินได้นะครับง่ายๆช่างก็อยู่บนหลังคาทั้งสามนายช่างนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าอากาศร้อนมากนะครับร้อน คนถ่ายก็มายืนอยู่กลาง ด้านหน้านะครับ อาจจะมือไม้สั่นนิดนึงนะครับถ่ายตัวนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติด แปรนะครับ ช่างก็ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าไฟ ในการเชื่อมนั้นก็ใช้สเต็ปไฟดึงมานะครับ กว่าจะได้เชื่อมนี่ก็โอ้ อุปสรรคปัญหามากมายนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็ขึ้น ใส่แปรเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จทั้งสามสเต็ปนะครับด้านบน ก็ถือว่า เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการใส่ แป้นลมแป้นทรายนะครับก็จะเป็น อันนี้ ครับหลังจากนั้นก็ถือว่าใส่แปรเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็จะเป็น เชิงชายนะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นการติดตั้งเชิงชายนะครับ เพราะว่าช่างก็ได้เก็บงานเกี่ยวกับแปร ครับงานติดตั้งแปรนะครับที่โมเดิร์นสเต็ปที่หนึ่งที่สองนะครับ แล้วก็ แว็กตัว L นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับข้างบนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานด้านหน้านะครับด้านหน้าที่จะเป็นมุงออกมาอีกในในด้านระเบียงนะครับ ในด้านระเบียงจริงๆนะครับก็จะมีอยู่สี่ต้นนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราใส่ เสาเหล็กอยู่สามต้นนะครับ ก็เลยได้ติดเสาเหล็กออกมาอีกข้างหน้านะครับด้านหน้าสามต้น ต้นหนึ่งก็ความสูงประมาณสี่เมตรสิบ สิบเซนนะครับสี่เมตรสิบเซน ก็ มุงออกมาด้านหน้านะครับเป็นเป็นเทิบมาเงียนออกมาด้านหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ต <coughs> อนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งเสานะครับ กำลังตั้งเสาเททับด้วยปูนฟอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้ก็หาระดับ แล้วก็ความ เที่ยงตรงนะครับ พอวัดเสร็จแล้วก็มีการ เททับ ด้วยปูนฟอร์แลนด์นะครับ ครับ หลังจากตัวนั้นเสร็จแล้วก็มาดูนะครับ วันนี้ติดตั้งเชิงชายนะครับ เชิงชายก็จะเป็นสี ขาวมุกนะครับ ขาวมุก นะครับ ขาวมุกแล้วก็ทับด้วย ไม้ระแนงนะครับระแนงสามนิ้วนะครับ เชิงชายนั้นแปดนิ้วยาวสี่เมตรนะครับ มาทั้งหมด ยี่สิบสองเส้นนะยี่สิบสองเส้นยี่สิบสองแผ่นนะครับ ยี่สิบสองแผ่น ตอนนี้ช่างกำลังติดด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเมื่องานติดตั้งแปรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูงานต่อไปนะครับ งานต่อไปนั้นเป็นการติดตั้งเชิงชายนะครับ เชิงชายตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ขาวมุก ออกครีมครีมนะครับ แล้วก็ติดระแนง เชอร่าด้วยสีเม็ดมะขามนะครับ สามนิ้วนะครับ ทาบด้านบนนะครับ ก็จะตัดกันกับสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าแปดนะครับ หน้าแปด เชิงชายหน้าแปดขาวมุกยาวสี่เมตรนะครับ รวมทั้งหมด ยี่สิบสองแผ่นนะครับ ยี่สิบสองแผ่น รอบ บ้านพอดีนะครับ ยี่สิบสองแผ่น ครับวันนี้ก็ ช่างก็ได้ทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ สองวันนะครับ ใช้เวลาอยู่สองวัน กว่าจะเสร็จนะครับ ใช้เวลาสองวัน แล้วก็มีสะดุดไฟฟ้าดับนะครับ <laughs> ไฟฟ้าดับช่างก็เลยเสียเวลานะครับ และอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากนะครับ ร้อนมาก ครับสำหรับคลิปนี้ครูลุยสวนก็ขอนำเสนอการติดตั้งเชิงชายไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการ มุงหลังคาลูซิ่งนะครับ ก็ให้ติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ